ดัดดัดดัด ดัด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  ดัดดัด บัวอย่ามาดึงป้าเจ็บ ลูกสาวสาวอยู่ไหนสาว เจ้า เจ้า โอ๊ยจะมุดไปไหนอะลูก ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงนั้นลาเลย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ยืนขึ้นเต้นดิยืนขึ้นเต้นดีๆ อ้าวลุกขึ้นอึ๊บ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน สาวไหนดูสาว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่ไหล่อยู่ในไหล่ ไหล่ นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลดู ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีก
มา มา
โอ้หมุนเอาหน่ะกำมือขึ้นและหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป มา กางแขนขึ้นและลง
ขา
พับแขนมือแตะไหล่
ขา น้อย ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ มีนมให้ลูกกิน
จาน จาน
ช้าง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  มัดเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา
เบา
จมูกยาวยาวเรียกว่างวงช้องเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกมาลองเสียบเสียบแม่ก็เรียกเอาไปคุยดิน ทำมา กินตามภาษาไก่เอ้ย
ไก่
พอละมั่ง เป็ดกาบกาบ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ่องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา มาม่า มาม่าทำไงมาม่า
มามา
ยกขาขี่มาม่าเลย อามาม่า นะจ๋าจ้า จ๋าจ๋าจ้า อาจ๋าจ๋าจ้า นะป้าเรียกนัทจ๋านัทตอบว่าไง นัทจ๋า จ๋าจ้าสิลูก นี่ ที่ไรอะไรเราดู นัทจ๋า จัดจ้าดาดัด จัดจัดจ้าดาดัด จัดจ้าดาดัด จัดจัดจ้าดาดัด ลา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  ลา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  ลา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 มามาร้องเพลงกอไก่ กอไก่ออกไข่แต่เช้า มาไงต่อ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่อ้าวเลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกินเออเออลูกก็ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกเอาไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบกไป มา เออเออเออป้าข้าเบงหนึ่งสองสามเออ เออแล้วเออ เออ เออ เออเออเร็วเออเออเออเข้ากล้องเลย เออเออเออไง เออ งัดตดดัง น้องนัดตดดัง อืออือ งัดเบ่งอือ เบ่งอืออือ อือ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 ปวดท้องตรงไหนปวดท้องตรงไหนบอกป้า ปวดปวดอื้อปวดอื้อตรงไหน ปวดอื้อตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ ท้องน้อยๆเนี่ยเหรอป้านวดให้นวดให้อ่ะเบ่งอื้อ อ่ะเบ่งอื้อเบ่งช่วยกันเบ่งช่วยกัน เวอร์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 ไหนเวอร์เวอร์ flower ไหนไหน flower น้องนัทเข้ากล้องนะ flower น้องนัทชี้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  flower flower ไหน butterfly ไหน butterfly อันไหน butterfly butterfly บินบิน บินลาบินมาบินเดินมาเล่นลมเลย นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลดู ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บตัวผู้ขานรับ จุกรู จุกรูจุกรู